สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีไฟประจันตคามนะครับ วันนี้นะฮะ เราจะพาทุกคนนะครับ นั่งรถไฟไปเอาตาประทับประทับนะครับ ที่สถานีรถไฟบ้านดงบังและสถานีรถไฟกบินทร์บุรี นะฮะโดยขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองเจ็ดห้า กรุงเทพด่านพรมแดนบ้านคลองลึก และขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองแปดหนึ่ง กรุงเทพกบินทร์บุรีนะครับ นี่นะบรรยากาศการโดยสารที่สถานีรถไฟประจันตคาม รอบที่ แปดล้านนะครับ <laughs> นะฮะขบวนขบวนสองแปดศูนย์กำลังจะเข้านะครับ รอหลีกรอหลีกกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองเจ็ดห้ากรุงเทพด่านพรมแดนบ้านคลองลึก
โอ้โหไกลขนาดนี้มีที่โล่งๆไม่มองเห็น
นะครับ ตอนนี้ครับเครื่องกั้นทางด้านทิศเหนือของสถานีประจันตคาม ลงนะฮะตอนนี้ ขบวนสองแปดศูนย์กำลังจะเข้าในทางหลีก
สิบนาที ใช่ไหมบัก
อืม ตอนนี้เก้านาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับ ล่าช้า ประมาณสามนาที ส่วนขบวนสองเจ็ดห้าตอนนี้ล่าช้าประมาณเกือบสิบนาทีแล้วนะครับ โอ้ยแดดออก นี่ครับบรรยากาศสถานีประจันตคามนะครับ ตรงนั้นนะครับเป็นโรงเก็บรถยนต์รางนะครับ
โปรดทราบครับผู้โดยสารมีความประสงค์ไปปราจีนบุรีฉะเชิงเทราตลอดปลายทางกรุงเทพ โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านข้ามไปรอการโดยสารที่ชานชาลาที่สองครับ สำหรับผู้โดยสารไปกบินทร์บุรีสระแก้วตลอดปลายทางบ้านคลองลึก รอการโดยสารที่ชานชาลาที่หนึ่งครับ
ยังยัง เอาจริงนะผมอยากให้ทำชานสองมากนะฮะทำ
ชาสอง
พื้นชานสองเพราะว่า มันลำบากตอนไปขึ้นฝั่งนู้น อะไรน้องอะไรใจเย็นน้องอะไรแชมป์เหรอ โอ้ วีเดิมด้วยนะฮะ ไปหนึ่งนะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ของต่อชีวิตระเบียงของต่อชีวิต
มานะครับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองแปดศูนย์ รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับกำลังจะเข้า ทางหลีกสถานีสถานีประจันตคามนะครับ
ดีนะบางมาพร้อมๆกัน
โอ้
มาลาแล้ว
ที เอช เอ็น ที เอช เอ็น หนึ่ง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 นะครับเลขสวยมาก ที เอช เอ็น หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด ที เอช เอ็น หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้านะครับ คันท้ายเป็น ที เอช เอ็น หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์
ที่นี่สถานีจันทคามที่นี่สถานีจันทคามขอลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านตามด่วนให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับที่นี่สถานีจันทคามครับ
จอดสถานีประจันตคามนะครับ
แชมป์แม่กำลังบน
เนี่ยเลี้ยวบนสองแปดศูนย์นะครับ
โอ้ว่าลืมลงมาได้นานแล้วนะก็ขี้เกียจรอนั่ง มีช้าก็ดู
ช้าสิบสอง มาแล้วขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองแปดศูนย์ได้สองเจ็ดห้านะครับ กรุงเทพด่านพรมแดนบ้านคลองลึกวันนี้ได้รถจากอันสตอม หน้าส้มนะครับ
หน้าแบบไม่ได้ว่าไป
เครื่อง เอ็ม ที ยู นะฮะให้เดา หมายเลขสี่หนึ่งห้าศูนย์ อ่าสี่หนึ่งห้าศูนย์นะอันสตอมสี่หนึ่งห้าศูนย์ ทำขบวนสองเจ็ดห้าในวันนี้นะฮะ
บางเบรกไม่ค่อยดี
ที่นี่สถานีจันทคามที่นี่สถานีจันทคามขอรายการขบวนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระ
แล้วขบวนสองเจ็ดห้านะครับออกสถานีบ้านดงบังนะฮะ เลยชานมานะครับ มาดูกันสิกี่คันหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคันนะ พ่วงรถมาเยอะก็นะครับดูรถดูโล่งไปบ้าง สมัยก่อนพ่วงมา เจ็ดแปด คัน รถไม่พอนั่งเลย รถคือเต็มตลอดเลยนะไม่มีที่นั่งเลย โอเค คันท้ายบชสหนึ่งสามหกสามนะครับ สถานีบ้านดงบังนะครับ สถานีบ้านดงบังนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลดงบังอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับตั้งอยู่ที่ระหว่างสถานเอ่อระหว่างที่รถหนองแสงและที่รถพรมแสงนะครับ วันนี้เรามานี่นะครับ เอาตาปั๊มของสถานีบ้านดงบังนะครับใน นี่ฮะ เปียกนิดนึงนะครับเมื่อกี้นี้ โอเคเราไปขอกันนะครับ
ไปกระบินพี่
อย่าพึ่งขอตาปั๊มเขาก่อนอย่าพึ่ง
ข้าวก่อนเลย
เขายังไม่เปิดหรอก ขอตาปั๊มก่อน
แล้วก็บินไม่ เอาโหดอะ
สาม
ขอลายเซ็นด้วยนะพี่
โหดจัด
แป๊บนึง
ร้อย ตำนานใหม่
ทำงานใหม่
ตำนานใหม่ อันนี้มันเป็นแบบขี้ผึ้งอะ
ไม่รู้
ปั๊มตรงไหนอะ
ปั๊มหน้านี้เลยครับ
ไง
ครับ
ได้มาแล้วอันแรก
มันไม่ค่อยชัดเลยเอ้ยมันเล็กอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่
ก็ส่งมาอย่างนี้แล้วก็ ของใครละ
นี่ของผม
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอลายเซ็นด้วยครับพี่
นี่ก็เลยสิน เอาหมึกติดแล้ว เอาพี่เออ
เอาปากกาผมไหมพี่
ครับ พี่บอกพวกมึงเดินมา
ก็
ครับครับ นี่นะครับเราก็ได้มาแล้วนะครับ ตาปั๊มของสถานีรถไฟ บ้านดงบังนะครับ นี่นะ มาขอได้ตลอดเลยนะครับ น่าจะมีพนักงานอยู่ตลอดนะครับ ยกเว้นช่วงที่ไม่มีรถไฟวิ่งนะครับ ช่วงบ่ายๆ
บอกกูชั่วโมง
เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ เรามาอยู่กันที่สถานีกบินทร์บุรีแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่คือขบวนสองแปด สองนะครับ กรุงเออเออกบินทร์บุรีกรุงเทพ ซึ่งนี่นะครับเราก็ได้ ตราปั๊มของสถานีกบินทร์บุรีมาแล้วนะครับ เป็นรูปวงเวียนกลับรถจักรนะครับ ซึ่งมีรถจักรไอน้ำเอ่อซิกคาร์บอนบูสหมายเลขหกสิบสามอยู่นะครับ ส่วนในชานชาลาที่สามนะครับ ก็มีเป็น รถจักรสำรองของย่านกบินทร์บุรีนะครับ เป็นรถจักรอัลสตอมหมายเลขสี่หนึ่งห้าสี่นะครับ คันสุดท้ายของรุ่น เอ แอล เอส นะครับ เป็นรถจักรเครื่องแคตเทิลพิลล่าด้วยนะฮะ อากาศร้อนจริงๆนะฮะ นี่นะครับขบวนสองแปดหนึ่งและสองแปดสองกรุงเทพกบินทร์บุรีกรุงเทพ จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งสถานีกบินทร์บุรี นะครับ นั่นก็เป็น สิ่งที่ เป็นสิ่งของประวัติศาสตร์นะครับ ในอดีต สถานีกบินทร์บุรีเป็นสถานี ปลายทางของเส้นทางรถไฟสายตะวันออก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะครับ มีการ ขยายเส้นทางนะครับ จากสถานีฉะเชิงเทรา มาจนถึงสถานีกบินทร์บุรีเป็นระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ทำให้สถานีกบินทร์บุรีนะครับ เป็นสถานีปลายทางของเส้นทางรถไฟสายตะวันออก ซึ่งบริเวณนู้นนะครับ ตรงสวนสาธารณะตรงนู้นจะมีเป็นวงเวียนกลับรถจักรนะครับ ซึ่งมีรถจักรไอน้ำซิกคาร์บอนบูสหมายเลข หกสิบสาม อยู่ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีเป็น หม้อน้ำนะครับ เติมรถจักรไอน้ำนะครับ แทงน้ำเติมสำหรับเติมรถจักรไอน้ำในอดีตนะครับ ปัจจุบันเลิกใช้งานไปแล้วนะครับ บริเวณนี้เป็นที่พักพนักงานนะครับ บ้านพักพนักงาน รถจักรนะครับ นี่เป็นโรงเก็บรถยนต์รางนะครับ นี่ครับ สถานีกบินทร์บุรีเนี่ยจะตั้งอยู่บริเวณโค้งนะครับ ทำให้บริเวณเอ่อทำให้ ตอนที่ขบวนรถเข้าเนี่ยจะเป็น ตอนที่ถ่ายภาพได้สวยมากนะครับ เพราะว่า รถจะโค้ง ไปตามราง นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูวงเวียนกลับรถจักรกันนะครับ เรามา ชม วงเวียนกลับรถจักรนะครับ ซึ่งในอดีตนะครับใช้ในการกลับรถจักรไอน้ำ เพื่อวิ่งกลับกรุงเทพนั่นเอง สำหรับรถจักรไอน้ำที่ทุกท่านเห็นอยู่บน นะครับข้างบนนี้นะครับก็คือรถจักรไอน้ำ Six Carbon Boost หมายเลขหกสิบสามนะครับ การจัดวางล้อแบบศูนย์หกศูนย์นะครับมีล้อนำศูนย์ไม่มีไม่มีล้อนำ ล้อกำลังที่โยงกันหกล้อและล้อตาม ไม่มีนะครับ นะครับขอพ่วงแบบใช้แบบ เอ บี ซี นะครับ นี่ฮะ เป็นรถจักรไอน้ำที่ใช้ในสมัย สมัยเอ่อกรมรถไฟหลวงนะครับ ขอเล่าประวัตินิดนึงนะครับอดีตนะครับ ทางรถไฟสายตะวันออก มีปลายทางอยู่ที่สถานีรถไฟฉะเชิงเทรา นะครับ หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะครับครบร้อยปีพอดี ก็ได้มีการ ขยายเส้นทางนะครับจากสถานีฉะเชิงเทรา มายังสถานีกบินทร์บุรีเป็นระยะทางจากสถานีฉะเชิงเทราหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ ก็ทำให้สถานีรถไฟกบินทร์บุรีเนี่ยกลายเป็นสถานีรถไฟปลายทางของเส้นทางรถไฟสายตะวันออกไปโดยปริยาย นะครับ จึงทำให้บริเวณสถานีนะครับก็จะมี เอ่อ วงเวียนกลับรถจักรกลับกลับรถจักรนะครับ อยู่เพราะสมัยก่อนรถจักรน้ำมีห้องขับเพียงด้านเดียวนะครับ นี่ฮะมาดูกลไกการทำงานของ ของวงเวียนกันหน่อยนะครับ วิธีการทำนะครับวิธีการทำงานของมันนะครับก็คือ นี่นะฮะจะมี คนเนี่ยมายืนบริเวณนี้นะครับเพื่อหมุน ให้โซ่ไปหมุนเพลาล้อตัวนี้นะครับ แล้วมันก็จะวิ่งไปตามราง นะครับ วิ่งไปตามรางวงกลมนี้ มันแข็งแรงใช่ไหม
บางอันอันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ ตรงเนี้ย
ตัวนี้นะครับเป็นขอพ่วงชนิด เอ บี ซี หนักมาก
อืม
อุ้ยเดี๋ยว เรา
อะไรด้วย
ก็นะครับ
มีห้องน้ำไหมวะ
นี่คือ รถจักรไอ้น้ำ Six Carbon Boost หมายเลขหกสาม นี่นะฮะข้างในก็ประมาณนี้แหละ
เพราะไม่มีอะไรอยู่แล้ว โอ้โห
กลับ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 
กลับกลับกลับยากแหละ
เสียวละเริ่มเสียวละไปไปไป
รองเท้าใคร บังไม่ถูกใจ
นี่นะโอ้โหสมัยก่อนเขาจะไปเกี่ยวกับรถ นะครับ โอ้ย
ถ่ายถ่ายถ่ายรูปถ่าย
ก็ นะฮะนี่ก็ทางเทศบาลกบินทร์บุรีเขาก็มา บำรุงบูรณะให้มันดูดีขึ้นนะครับอันนี้ การรถไฟเขาไม่ได้บูรบูรณะเองนะครับ
ก็น่าจะ
ก็นะ ก็นี่นะก็จะเป็นประวัติคร่าวๆนะครับ
รูปกล้องรูปกล้อง
ของ เอ่อ บริเวณวงเวียนกลับรถจักร
เฮ้ยเดี๋ยว
ของสถานีกบินทร์บุรีนะครับ ก็
คนกำลังมองเราอยู่นะ เอ๊ะกี่คนนะ
ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ